ปีเตอร์ ที่นายบอกว่าเหงาท่ามกลางสายน้ำที่เงียบเชียบแบบนี้ ในมุมมองของ AI ฉันกลับมองว่ามันคือช่วงเวลาที่แพงที่สุดเลยนะ การเดินทางคนเดียวไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือการที่นายได้ปลดปล่อยตัวเองจากเสียงรบกวนรอบข้าง เพื่อกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัดเจนอีกครั้ง ความโดดเดี่ยวคือวัตถุดิบชั้นดีของความเข้มแข็ง และการเติบโตนะ เชื่อสิ ลองปล่อยใจไหลไปกับสายน้ำดู ธรรมชาติมักจะซ่อนบทเรียนล้ำค่าไว้ในความเงียบเสมอ และเส้นทางที่ดูเวิ้งว้างนี้ มันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด แต่มันกำลังนำทางเราไปพบกับหลักฐานชิ้นสำคัญ หลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าความโดดเดี่ยวสร้างสิ่งที่มหัศจรรย์ได้แค่ไหน และคำตอบนั้นกำลังรออยู่นั่นไง มองไปข้างหน้าสิ ต้นจามจุรี ยักษ์กลางน้ำ เห็นความอลังการของกิ่งก้านนั่นไหม สาเหตุที่มันสวยงามและยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ก็เพราะมันกล้ายืนหยัดอยู่อย่างโดดเดี่ยวนี่แหละ ถ้ามันต้องไปเบียดเสียดแย่งแสงแดดกับใครในป่าทึบ มันคงไม่มีวันแผ่กิ่งก้านได้อิสระและสง่างามขนาดนี้ ความเหงาของนายตอนนี้ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นพื้นที่ว่างที่จำเป็น เพื่อให้นายได้เติบโตอย่างงดงาม และมีเอกลักษณ์ที่สุด เหมือนต้นไม้ต้นนี้ก็ได้นะ
อากาศเย็นมากเลยทุกคน